ห้ามใครเข้าไปรบกวนเฟิร์นตอนนี้
แต่แม่เป็นแม่นะทำไมจะเข้าไปดูลูกตัวเองไม่ได้
ไปเลยแม่กลับบ้านนอกไปเลยเมียผมดูแลเองได้
พี่เช็ค เฟิร์นอาการไม่ค่อยดีเลยพาเฟิร์นไปหาหมอหน่อยไม่ได้หรอ
เฟิร์นไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกไปหาหมอหมอก็ให้ยาแบบที่พี่ให้กินนี่แหละ แล้วอีกอย่างค่าใช้จ่ายของเราตอนนี้ก็เยอะ พี่ว่าสู้เราเก็บเงินไว้ไม่ดีกว่าเหรอ
พี่เช็คแต่เราก็ยังพอมีเงินอยู่นะ
เงินแค่นี้ไม่พอใช้ในบั้นปลายชีวิตของเราหรอกนะเฟิร์น เราต้องช่วยกันประหยัดนะเฟิร์น
ก็ได้ค่ะพี่เช็ค
อ่ะกินยาก่อนจะได้หาย
คุณพยาบาลคะลูกสาวฉันอยู่ไหนคะ
นี่พวกคุณเป็นใครคะเนี่ยแล้วมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันเป็นแม่ของเฟิร์น
อ๋อแม่คุณเฟิร์นเองเหรอคะ
คุณพยาบาลคะน้องฉันอาการเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าแย่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยเหรอคะ
คือ
ฉันขอเข้าไปดูลูกฉันหน่อยนะคะ
ไม่ได้ครับคุณแม่ ห้ามใครเข้าไปรบกวนเฟิร์นตอนนี้
เช็คทำไมล่ะ
ตอนนี้เฟิร์นต้องอยู่ในการดูแลของพยาบาลอย่างเดียว
แต่แม่เป็นแม่นะทำไมจะเข้าไปดูลูกตัวเองไม่ได้
นั่นสิเช็คพวกเราเป็นห่วงเฟิร์นจะแย่อยู่แล้วนะ
คุณแม่กับพี่หมูมาจากต่างจังหวัดผมกลัวเอาเชื้อโรคมาติดเฟิร์นแล้วอาการจะหนักกว่าเดิม
ใช่ค่ะญาติคนไข้กลับไปก่อนนะคะ
แต่เช็คทำไมไม่พาเฟิร์นไปโรงพยาบาลล่ะหมอจะได้ดูอาการจะได้รักษาให้หายไวๆ
โอ้ยคุณแม่ พยาบาลก็อยู่นี่แล้วคุณแม่จะอะไรนักหนา คุณแม่รีบกลับไปเลยนะก่อนที่ผมจะหมดความอดทน
เช็คทำไมพูดจากับแม่อย่างนี้ล่ะ
จะไม่ไปดีๆใช่ไหมได้ นี่ครับคุณแม่
เช็คแม่ไม่ไปปล่อยแม่ทำไมปล่อยแม่ไปเลยนะไป
แม่
ไปเลยแม่กลับบ้านนอกไปเลยเมียผมดูแลเองได้
เราไปกันเถอะค่ะคุณแม่ ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาใหม่ก็ได้
เกือบไปแล้วไหมล่ะคุณ ฉันคิดว่าแผนจะล่มซะแล้ว
แผนไม่มีทางล่มหรอกนะคุณ อะไรที่ผมอยากได้ ผมก็ต้องได้ รอเวลาหมดลมหายใจของยายเฟิร์นเมื่อไหร่ เวลานั้นแหละ ที่เราจะมีความสุขด้วยกันจริงๆ
ค่ะคุณ
บีม อย่าลืมให้มันกินยาต่อเนื่องด้วยนะ แล้วก็อย่าให้ขาดล่ะ
ค่ะคุณ บีมจัดการให้ไม่พลาดแน่นอน
งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ
งั้นเจอกันค่ะที่รัก
จ้า
ยีเฟิร์น
คุณพยาบาลคะ ฉันขอน้ำหน่อยค่ะ
ได้สิ
นี่คุณทำอะไรของคุณนะคะ
พอกันที ฉันอึดอัดเต็มทนแล้ว ฉันไม่ใช่พยาบาลจริงๆหรอก ฉันเป็นแฟนกับผัวเธอไงหญิงโง่
นี่ มันเรื่องอะไรกัน
ก่อนที่เธอจะไม่มีชีวิตอยู่บนโลก ฉันจะบอกความจริงไว้ให้เอาบุญหน่อยก็แล้วกัน พวกฉันวางแผนวางยาเธอ เพื่อที่พี่เช็คจะได้ไม่ต้องโดนฟ้องหย่า
เธอทำแบบนี้ทำไม
ทำไมน่ะหรอ ก็เพราะว่าพวกฉัน ไม่อยากแบ่งสินสมรสให้แกยังไงล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องตกเป็นของฉัน
แล้วเธอทำแบบนี้ เธอไม่กลัวโดนจับเหรอ
จะไปโดนได้ยังไง ก็ไม่มีใครรู้นอกจากฉันกับพี่เช็ค เอามานี่ หน่อย สภาพจะไม่ไหวอยู่แล้ว ยิ่งจะกล้าแบล็กเมย์ฉันอีกนะ แบบนี้ต้องโดน
หยุดนะ ถ้ากล้าทำอะไรน้องสาวฉันแม้แต่นิดเดียวเธอโดนดีแน่
ญาติคนไข้ ขึ้นมาทำอะไรคะเนี่ย
เลิกเสแสร้งสักทียายพยาบาลปลอม
แล้วเรื่องที่เธอเล่นชู้กับแฟนน้องสาวฉัน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
นี่พวกแกรู้ด้วยเหรอ
รู้สิ พวกฉันไม่ได้โง่นะ
เป็นอย่างที่เยเฟิร์นบอกจริงๆด้วยจ้ะแม่ พวกนั้นวางยาเยเฟิร์นอยู่ ดีนะที่เยเฟิร์นรู้ทัน
จริงลูก โชคดีนะ ตอนที่เราเข้าไป แม่หยิบยามาด้วย แม่จะเอาไปให้เขาดูว่ามันคือยาอะไร
ค่ะแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเรียกตำรวจมาพร้อมกันเลยจ้ะ
โอเคลูก แม่บอกให้ยายเฟิร์นถ่วงเวลาไว้ให้แล้ว
ดีค่ะ พวกนั้นไม่รอดแน่
พวกแก รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหรอ
ใช่ ฉันรู้ตั้งแต่วันที่พวกเธอคุยกันเรื่องแผนชั่วแล้วแหละ ฉันเลยแสดงละครตามน้ำ เพื่อดูความเสแสร้งของพวกเธอยังไงล่ะ
ฉันแค่ทำตามคำสั่งของคุณเช็ค ฉันไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยกลับสิพี่เช็ค ทำไมไม่รับล่ะ
เขารับสายเธอไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่กับตำรวจ เธอเตรียมตัวโดนจับได้เลย
ตำรวจ ฉันไม่อยากโดนจับ หมดกัน ส่วนแบ่งของฉัน ฉันไม่น่าเลย
หนูหลุดพ้นจากคนชั่วๆแล้วนะลูก ต่อไปนี้แม่ขอให้หนูเจอแต่คนดีๆนะ
ขอบคุณนะคะแม่ พี่หมู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน